สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยกับสิพามาตามแนวทางฮานอย คือเก่าเนาะค่ะ น้อยมัดรวมของเฮ้ามือวันที่ยี่สิบห้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฮานอยของเฮ้าเมื่อวานนี้กับเขาอยู่เลข วิ่งรูดอยู่ วี ไอ พี เนาะค่ะ เฮาให้รูดเอาไว้อยู่ที่สี่กับแปด ฟันแปด ฮานอย เมื่อวานนี้ วี ไอ พี ก็ออกสองแปด หนึ่งสี่ เลขเจาะของเฮามาเข่าอยู่ตัวกันเนาะค่ะสี่หนึ่งหนึ่งสี่ ติดแปดติดสี่เนาะค่ะเมื่อวานนี้เลข ฟันเลข วิ่งรูดของเฮา ส่วน เฉพาะกิจก็ไปติดอยู่เก้าสี่ ลางเนาะค่ะ ปกติก็ไปเป็นหลักลอยเนาะค่ะสี่เมื่อวานนี้ เลขวิ่งรูดของเฮานี่ก็สิเข้า บ่หลุดเนาะค่ะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เฮา บ่มักทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นจับคู่ให้เฮากะ รูดเอาเนาะค่ะถ้าเฮารูดเอาเฮาก็สิได้ทุกมือเนาะค่ะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาบ่มักทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นจับคู่ให้ เฮากะ รูดเอาตัว เด่น ตัวเน้นของเพิ่นล่ะค่ะ คือจังมือนี่ เพิ่นก็ฟันให้ มันก็จะมีวิ่งรูด น้อยมัดร่วม วิ่งรูดหกกับหามือนี่เพิ่นฟันให้หา สิเฮาก็ วิ่งรูดหากับหกนี่ ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่ให้นี่เนาะค่ะเฮาก็รูดเอา เปอร์เซ็นต์เฮาสิได้ทุกมือนี่ก็สูงเนาะค่ะ เฮาสิถือสิได้ทุกมือนี่สูง ถ้าเฮารูดเอาถึงมันสิได้หน่อยแต่มันก็ได้ทุกมือ พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำเฮาแต่ละมือเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะคือฮานอยมือวันที่ยี่สิบห้า ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักกะจัดขัดกับพานทั้งช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถือกับบ่ว่ากันเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักชอบก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮากับพานไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ มื้อนี้ แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน พี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้ ถ้ามักถ้าชอบ เอาไว้มื้ออื่นเราก็จังค่อยมาพ้อกันกับแนวทางฮานอยใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีแต่ความสุข ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลัง ทั่วหน้ากันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ